ช่วงนี้สิพาคุณผู้ชมไปติดตามนะครับสถานการณ์น้ำในจังหวัดอุบลราชธานีเราจะร่วมพูดคุยนะครับจากนายเศรษฐพงศ์ ภิงคารวัฒน์ครับรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่7ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณพัชระและคุณวาลีครับ แล้วก็ท่านผู้รับชมรับฟังทางบ้านด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ วันนี้สำนักงานชลประทานที่ 7 ก็จะมา รายงานถึงสถานการณ์ ฝนนะครับ เมื่อวานที่จังหวัดอุบลราชธานีเราเนี่ยนะครับ ก็มีฝนตกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ก็วัดได้สูงสุดแค่ 8.4 มิลลิเมตรที่อำเภอเดชอุดมนะครับ ส่วนในตัวอำเภอเมืองไม่มีฝนเลยนะครับ ครับสำหรับปริมาณน้ำเก็บกักในอ่างขนาดกลางนะครับ ในจังหวัดอุบลราชธานีทั้ง 13 แห่งนะครับ ก็ยังมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 101.24 ล้านลูกบาศก์เมตร ก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะเพิ่มในหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ ก็คิดเป็น 78% นะครับ ก็ยังน้อยกว่าปีที่แล้วอยู่ถึง 11.26 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยนะครับ ในอ่างเก็บน้ำทั้ง 13 แห่งเนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถรับน้ำได้อีกถึง 29 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเขื่อนสิรินธรนะครับ ซึ่งเป็นเขื่อนขนาดใหญ่เช้าวันนี้นะครับ ก็มีปริมาณน้ำอยู่ที่ 1,094 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นประมาณ 56% เท่านั้นเองนะครับ ก็มีเพียงครึ่งอ่างนะครับ ของเขื่อนสิรินธรนะครับ สำหรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำมูลนะครับ ที่สถานีวัดน้ำท่า M7 เรานะครับ เช้าวันนี้อยู่ที่บวก 108.88 เมตร ลทก.จากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ อัตราการไหลอยู่ที่ 756 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือวันละประมาณ 65 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็ลดลงจากเมื่อวาน 17 เซนติเมตรเลยนะครับ แต่ถ้าก็ยังต่ำกว่าตลิ่งฝั่งอำเภอวารินชำราบวันนี้ก็ต่ำกว่าตลิ่งถึง3 เมตร 12 เซนติเมตรเลยนะครับ เมื่อเทียบกับปี 2565 แล้วนะครับ ในวันเดียวกันนี้นะครับ ก็ต่ำกว่าปี 2565 อยู่ถึง 1.27 เมตรเลยนะครับ ส่วนการระบายน้ำในแม่น้ำมูลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ ก็ยังระบายได้ด้วยดีนะครับ เนื่องจากแม่น้ำโขงก็ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ถึง 4 เมตร 71 เซนติเมตรนะครับ วันนี้ที่เขื่อนปากมูลระบายน้ำจากแม่น้ำมูลลงสู่แม่น้ำโขงในอัตรา 908 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ หรือวันละ 78 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยนะครับ ส่วนการบริหารจัดการน้ำในช่วงนี้นะครับ กรมชลประทานนะครับ ก็ได้ดำเนินการพร่องน้ำในเขื่อนต่างๆนะครับ ที่อยู่ในแม่น้ำสายหลักทั้งแม่น้ำมูลและแม่น้ำชีนะครับจำนวนทั้งสิ้น 8 เขื่อนนะครับทางสายมูล 2 เขื่อนสายชี 6 เขื่อนนะครับ เพื่อ จะให้เกิด ช่องว่างเพื่อจะรองรับน้ำใหม่ที่จะ กรมอุตุคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณฝนตกมาในช่วงของปลายเดือนสิงหาอีกนะครับ ตอนนี้ทางกรมชลประทานก็เร่งดำเนินการครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือในการลดระดับน้ำลง ก็จะไม่ให้ส่งผลกระทบต่อ การอุปโภคบริโภคด้วยนะครับ ก็เราจะรักษาระดับอยู่ให้ต่ำที่สุดครับ ครับ ก็คงจะรายงานสถานการณ์น้ำให้กับท่านผู้รับชมรับฟังทราบเท่านี้ครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ คุณเศรษฐพงศ์ ภิงคารวัฒน์ครับ รองผู้อำนวยการสำนักงาน ชลประทานที่ 7 นะครับ ขอบคุณมาก